โ o ตรทรีไบโอโลจิคอลฮอร์โมนจุลินรีเพื่อการเกษตร คิดค้นและคัดแยกสายพันธุ์ของจุลินทรีย์ชนิดที่มีความพิเศษเป็นคุณสมบัติเด่นที่พืชต้องการเป็นส่วนสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชทำหน้าที่ย่อยสลายธาตุอาหารสำคัญให้กับพืชรวมไปถึงปรับปรุงสภาพแวดล้อมปกป้องพืชจากโรคร้ายต่างๆช่วยสร้างวัคซีนและฮอร์โมอนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและส่งเสริมผลผล,ผลิตทางการเกษตรให้มีคุณภาพวิจัยและพัฒนาโดยกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรและเทคโนโลยีชีวภาพ สามสูตรเฉพาะสำหรับพืชทุกสายพันธุ์ได้แก่ไบโอแบล็กบุลโฟทรีจูเลนีสำหรับพืชสร้างแป้งเช่นยางพาราและมันสปะหลังจะช่วยปกป้องหน้ายางจากโรคต่างๆเช่นโรคใบร่วงโรคหน้ายางแข็งกระด้างหรือโรคที่เกิดจากเชื้อราช่วยเพิ่มคุณภาพและปริมาณของน้ำยางรักษาหน้ายางให้อ่อนนิ่มกรีดง่ายสำหรับมันสำปะหลังช่วยเร่งการขยายหัวมันทำให้เพิ่มน้ำหนักและเปอร์เซ็นต์แป้งได้เป็นอย่างดีไบโอเรสบาโฟทรี เป็นกลุ่มจุลินทรีย์ที่เหมาะสําหรับพืชผักทั่วไปทั้งแบบผักกินใบและผักกินผลพืชลมลุกพืชผักสวนครัวต่างๆส่งเสริมการเจริญเติบโตช่วยป้องกันโรคพืชและป้องกันการแพร่ก,กระจายของศัตรูพืชได้เป็นอย่างดีช่วยรักษาคุณสมบัติเด่นของพืชไม่ว่าจะเป็นรสชาติสีสันของดอกและผลเพิ่มการสร้างโฮอร์โมนติดดอกและออกผลไบโอโกบายโฟทรี co, กลุ่มจุลินทรีย์สำหรับต้นข้าวในนาข้าวโดยเฉพาะ ช่วยในการปกป้องโรคของต้นข้าวที่เกิดจากทางรากและการติดเชื้อจากทางใบส่งเสริมการดูดซึมธาตุอาหารของต้นข้าวทั้งทางใบและทางรากให้ได้รับอย่างเต็มที่เพิ่มความสมบูรณ์แข็งแรงของต้นข้าวทนต่อสภาพแวดล้อมช่วยให้เม็ดข้าวน้ำหนักดีเม็ดเต็มรวงรวงข้าวมีความเหนียวเก็บเกี่ยวได้มากไม่เสียผล,ผลผลิตจากการหลุดร่วงใช้ได้ทั้งการทำนาปรังและนาปีลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตปลอดสารพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเกษตรกร,ร,กรยุคใหม่มั่นใจเลือกใช้4.3